เอาละครับ ปูมาแล้วครับ ผมปูมาแล้ว จับตาดูให้ดีนะพี่น้อง โอ้ปูมาแห้งตัวเหมือน
อ๋อ
มันสูงมากเนาะ
นางสนมไปไสนอนางสนม
โอ้น่าสนมมันมาตัวนี้
นั่งสนมทันมา
สงสัยสิเป็นรักปูอยู่ต้นคอว่ะ
โอ้ไปรับปูอยู่ต้นข้อล่วงหน้าได้ตัวนี้
สงสัยสิแม่น
แม่นแม่นแม่น
อ๋อนี่ปูปูว่าได้ไปมาปู
นางสนม ปูยังบ่ทันไปแล้วรอลูกรอหลานอยู่เด้
ครับผม
ลูกหลานก็พากันปึกหาสาโหดเนาะปูให้ลาง้สามเก้าเม็ดเดียว
ครับโอ
อีหลีล่ะปู
โอ้ปื้อคือดีละปูคนผู้หนึงขนาด
หกกับเก้าตัวเดียวกันยังบอกอยู่นะเด้
แม่น
นั่น
ข้างบนปูให้สองหกห้าสองเก้าห้าก็ยังบอกอยู่
อืม
หกกับเก้าตัวเดียวกันบ่ได้ก็ว่าพากันเอา
ครับผมโอ้
ลางเจาะให้ เจ็ดสี่กับเก้าสามบอกว่า ให้เน้นเน้นสามเก้ามือ ปูลงไปกองสลากปูลงมาย้ำให้ลูกให้หลานอีกเด้ เม็ดเดียวสามเก้าให้ปูให้
โอ้ ครับผมโอ้มาย้ำให้สามเก้า
อ่าแม่นแม่น
โอ้บ่ฉลาดเนาะปูเนาะลูกหลานก็ปึกปึก
มาย้ำให้ลูกให้หลานสามเก้า โอ้ย มากับเสี่ยวอินตามาจากกองสลาก
โอ
เตรียม้ให้ลูกให้หลานไว้คักๆ
ครับผม
บอกลูกบอกหลานอยู่เด้มาเมื่อนั้น อาจจะมาหาปู่
วันนี้งวดนี้ปูสิบอกว่างวดนี้ปูสิให้แนวทางมาปู
เมาคือเก่า ให้ลูกให้หลานคือเก่านั่นละ
ไอ้คือเก่าบ่ปูโอ้ยลูกหลานปึกปึกครับบอกชัดเจนเลยเด้อปูเด้อ
แม่นแม่น โอ้ มือนั้น มือหลานสาวบวงสรวง โอ้ให้ลูกให้หลาน สองห้าศูนย์ กับหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเก้า
สองหาศูนย์ติปู
แม่นแม่นแม่น
โอ้สองหาศูนย์
ให้ลูกให้หลานมือวันบวงสรวงอ่ะ
หนึ่งเจ็ด
ปู่ให้ลูกให้หลานไปแล้ว มามือนี้ปู่อินตาเพิ่นมาบอกว่า
ครับ
หมอหมอหมอ งวดนี้ เฮาสิบ่ให้พลาด
ครับผมโอ้ดี
สิให้เสี่ยวสามโตเด้อ เอามาแก้มือให้ลูกให้หลาน ลูกหลานพากันเสียใจ ผู้บางคน ก็ซื้อสามหกอยู่ผู้สลาด
ครับผม
แต่ผู้บางคนบ่สลาด เอาแต่สามเก่าล่าง
แม่นอาจจะสามเก้าอีหลีเนาะ
มากันปึกคักว่ะ
มันก็เป็น
<laughs> เบิกเอปู
ปึ๊
อ่า
ฝึกซ้ำแปดปี
แม่น
เสี่ยวอินตามามื้อนี้
ฝึกสำเร็จปีแม่ยายตา ฝึกอีหลี
มาหาปู่แล้ว บอกว่างวดนี้บ่ให้ลูกให้หลานพลาด
ตัวใดน้อปูเนาะ
เอากามา
เอาปากกามา
โอ้ปากกามาบ่ปู
ปู่สิเขียนให้ เพราะว่า
บาทนี่
เอาสีเหลืองเลย
เอาสีแดงแล้วนะปูเนาะ
สีแดงจะครึ่งพุ่นแล้ว
ครับ
อย่าลืมลูกลืมหลานให้พากันสลาดอีกคือเก่าเด้อวันนี้เด้อ
มันคือไปขนาด
ครับผม
มือนั่นปู่เขียนให้มืองานบวงสรวงลูกหลาน ปู่เขียนให้ลูกให้หลาน สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
ปู่เขียนให้ลูกให้หลาน
หนึ่งเจ็ดพี่น้องหนึ่งเจ็ด
บัดนี้เสี่ยวมาบอกอีกว่า
ครับ
ให้ลูกให้หลาน มันสิมาทั้งบนทั้งล่าง ให้เพิ่มตรงนี้ว่าซั่น
จ้า วันกินแล้วก็หนู
ลูกหลาน
สองโอ้ปูอินตาให้สองสองหกพี่น้องสองหก
ของปู่อินตาเด้งเด้อ
ครับผมปูอินตาสองหกคุณวะครับปู
แม่น อันนี้ปู่อินตา ฝากมาบอกลูกบอกหลานมาแต่กองสลาก
ครับผม
ว่าสิให้ถือทั้งบนทั้งล่าง
ครับผมอืมว่าไง
ทั้งของปู่ ปู่อินตาอาจสิมา เป็นล่าง
อืม
ของปู่อาจสิมาเป็นบน
โอ้ ของคุณมาเป็นผลของคุณตามาลาง
แม่น ปู่อินตาวางวันนี้บ่ให้ดอกล้านเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
ให้พันล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้พันล้านเปอร์เซ็นต์ได้บ่ครับของปูอินตาเฮา
แม่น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 
เปอร์เซ็นต์หมดเลยเงินนี่
ให้ลูกให้หลานแก้โทษ
แม่น
ครับโอ้ล้าน
ปู่เหยียบไว้แล้วได้สามเก่า
ครับผม
เหยียบไว้ให้ลูกให้หลานงวดก่อนนี่ก็เหยียบให้ลูกให้หลานแปดสามตรงตรง
ครับผม
แม่นบ่
งวด ครับงวดนี้อย่าไป ต้องตรงนะปูนะ
งวดนี้ปู่ก็ให้เหยียบไว้ตรงๆอยู่ในนี่ละ
ครับผม
ให้ลูกให้หลานสลาดเอา บางครั้งบาง้คราว
โอ
งวดก่อนน่ะ ปู่เหยียบให้ลูกให้หลานตรงๆบ่แปดสาม
ตรงตรงตรง
ครับตรงครับผม
งวดนี้ก็สิให้ตรงๆคืองวดนั่นละ
โอ้ครับผม
อันนี้เป็นของปู่อินตาเด้อนี่เด้อเด้อ
จ้า จ้าจ้า
ครับสองหกกับสามศูนย์
สองหกก็ศูนย์สามนี่
ครับผม
สองหนึ่งสองสาม
อันนี้ของปู่นี่ของปู่นี่
อ่าของปูผาขาวนะครับผม
อืม
แม่น
ปูชีผาขาวเฮา
อ่า
แต่ว่า
โอ
จ้าปูอิตา
้
คุยสนทนาธรรมกันแล้วเด้
ครับผม
ว่าหมอหมอ เฮามารวมพลังกัน
ครับ
สององค์ให้ลูกให้หลานผู้หนึ่งเป็นบนผู้หนึ่งเป็นล่าง
โอ
อืม
มาทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นว่า
้ ครับผมงวดนี้มาทั้งบน
แม่น
ให้เอฟซีถือทั้งบนทั้ง
ทั้งล่างบ่ปู
งวดนี้สิให้ลูกให้หลานถือทั้งบนทั้งล่าง
ล่างนะ
ให้แก้มือลูกหลานงวดผู้หนึ่งนั่น
อืม
ปู่เหยียบสามเก้าไว้ลูกหลานกับบ่พาสัก
ครับผมโอ้
ปู่ยังบอกอยู่ได้ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ลูกหลานบ่ฉลาดแล้วบ่ได้กลับหัวเองนะปู่เอง
สื่อสามเก้ากับสื่อสามหก
ครับ
ตรงตรงๆบ่นั่น
ครับ
สามเก้าสามหกตรงตรงๆเลย โอ้ยบ่ได้สิสลาดบ่ได้สิรวยจักเทื่อ
บ่รวยแล้วบ่บ่บ่สลาดเนาะปู่ปึกครับปึก
ก็ให้ลูกให้หลาน มีค่าน้ำมูกน้ำมันมาให้ปู่ตัว
จ้า
ครับผม
มนุษย์เฮาต้องใส่อัดใส่เบี้ยนี่
เนี่ยเดี๋ยวปู่
บ่มีอัดมีเบี้ยสิไปทางไหนได้
ไปบ่ได้แล้วบ่มีอันแนวเติม
มันเติมน้ำบ่เป็นได้รถน่ะ
แม่ปู่
งวดสิมาแล้วปู่ ให้เต็มเต็มตรงๆเลยเหยียบไปมันว่าปู่นี่
สองห้าศูนย์
ครับผมสองห้าศูนย์
คักแล้ว
บอกคัก
สองห้าศูนย์
คักแล้วคักแล้ว
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้านะครับของปู่
มันเก็บกันก็ไหก็สองหก
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าปู่ได้เจ็ดบ่ฮะ
อันนี้ของปู่
โอ้ของกูอะนะ
ครับผมของปู่
ชีพขาว
เออนั่นเออกูที่ปากขาวนั่นเก็บก็เจ็ด
ครับผมปู่ชีพเขา
อันนี้ปู่อินตา
เก้า ที่ตาที่สองหก
มาจากกองสลาก
ครับผม
อืม อืม
ฝากบอกลูกบอกหลาน
จ้ะ
ว่า เซียวเซียว เลขของเฮาตัวนี้บอกลูกบอกหลานนี่
ครับผม
สองหกกับศูนย์สามนี่เป็นเลขของปู่อินตา
อืม
ครับ
สองสองคู่เหนียวกูตา
เพิ่นก็อยากสร้างบุญสร้างกุศลนำ ก็เลยจับมือกัน
ครับผม
ว่าให้ผู้หนึ่งเป็นบนผู้หนึ่งเป็นล่าง
ครับผม
ให้ลูกสลาดสลาดเอาเด้อนี่เด้อเด้อ ผู้ให้แล้วนี่ไปพากันสลาดเอา
จ้า
มาทั้งบนทั้งล่างล้านล้านเปอร์เซ็นต์
เอ๊ะ จังได๋สิเอาได้เนาะบาดนี้ลูกหลานก็สิซื้อเบิดกันหลายเถอะเนาะบาดนี้เนาะเอาเน้นๆให้แน่นะปูซี่วงกลมให้แน่นะ
อ่า
วงกลมเลยปูวงกลมเลย มันจะได้ทุ่มเต็มที่ ครับโอ้วงกลมตัวนั้นบ่ครับผมสองห้าศูนย์พี่น้องสองห้าศูนย์
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์บ่พันล้านเปอร์เซ็นต์บ่ปู
พันล้านเปอร์เซ็นต์
โอ
พันล้านเป้อร์เซ็นต์
พันล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องบาดนี้เอาฟังเอาครับผม
สำหรับของปู่ชีพขาวปู่ให้เน้นตัวนี้
ครับผม ครับสองห้าศูนย์ปูวงกลมให้เรียบร้อยครับผม
ของกูที่ขาวอ่ะ
อันนี้ของแถมดอกหนึ่ง
ของ
ของแถมโอ้ย
เจ็ดกับเจ็ดเก้า ของแถม
แถมให้แถมให้ตรงๆเลยนะปูนะ
แม่แม่ แถมให้ลูกให้หลาน
ครับผม
ลูกหลานให้พากันสลาด
ครับ
ปวดนี่ปู่บ่มีน้อย ให้พันล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม <laughs>
ร้อยเปอร์เซ็นต์มาหน่อย
ครับผม
ปู่สิให้พันล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์
พัน พันล้านล้านเปอร์เซ็นต์โอ้ครับพี่น้อง
แม่ ของปู่อินตา บ่มีหลายโตหรอก
สองหกก็ศูนย์สามนะ
มีสองหกกับศูนย์สาม
โอ้เอฟ ซี บอกว่า ไอ้วงกลมเลขสองตัวให้ในปูว่าท่าน
อ้าว
เลขสองตัวจักสิเน้นตัวไหนปูว่าท่านวงกลมให้แน่ครับปู
ที่อยากได้
โอ้ยเอาเป็น
ปู่ให้เราได้นี่ได้สองหาศูนย์กับสลาดเอานะแม่
เออสลัดเอาได้ไหม
โอ้ในหันบ่ปู
แม่
โอ้ยในสองหาศูนย์พี่น้อง
ให้สลัดเอา
มันมีได้นี่ละ
ครับผม ครับปูเพิ่นให้เอาในหันนะผมสองห้าศูนย์เลขสองตัวตัดเอาในหันนะพี่น้อง
ปู่ให้พันล้านล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผมพันล้านล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
บ่ให้ลูกให้หลานบ่มีพลาดงวดนี้
ครับผม
ปู่ให้รางวัลของขวัญปีใหม่ลูกหลาน
โอ้ของขวัญปีใหม่
แม่นงวดวันหนึ่งลูกหลานพากันพลาด
ครับ ครับผมโอ้
สามเก้าลางปู่ให้เน้นๆ
ครับผมให้เน้นๆก็ยังบ่กลับลงมาเนาะปูเนาะ
ลูกหลานบ่สลาดเอา
เออ
บัดนี้ปูก็บอกตรงๆแล้วมันบ่นี่ปู
ตรงแล้วตรงแล้วนะ
ตรงๆนี่
เออบ่ต้องบ่ต้องขึ้นบ่ต้องลงมันบ่นี่
เห็นว่า
แม่น
โอ้สองห้าศูนย์พี่น้องเอาสองห้าศูนย์
แม่นแม่นปูว่าแม่นบ่ต้อง บ่ต้องลง
อ่ายังปูเขียนยังโอ้ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์เว้ยพี่น้องบาดนี้เอาปูมั่นใจขนาดนี้
เออคือแน่นอนแต่ว่า แม่ปู
พี่น้องเอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไอ้ครับอันนี้
สองห้าศูนย์
บ่ถือจักสิว่าจังไดแล้ว
แม่นอยู่เนาะปู
ครับผม
ลูกหลานน่ะ
บ่ถือแค่ขี้ว่านะปูเนาะ
สำหรับของปู่อินตาฝากบอกว่า
ครับผม
ตัวนี้
สองหก
โอ้สองหกโอ้
ของปูอินตา
แม่น
ปูอินตาวงกลมสองหกกับพี่น้อง
แม่น แม่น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 
สองสอง
ครับเอาบัดนี้เอาเน้นปานนี้จักสิว่าไหนเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ของปู่อินตา ล่าง
ครับโอ้ยลาง
ล่างอ๋อ
บนสองห้าศูนย์ที่ปูวงกลมให้
ผู้หนึ่งบนผู้หนึ่งล่าง
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า
แม่น
ส่วนของปูอินตาหันให้ล่างสองหกพี่น้องสองหก
แม่นแม่นอย่าพากันปึกหลายเด้อลูกหลานเด้อ
ครับบัดนี้บ่ฝึก
อย่าซื้อหลายมันสิตำต่อ
ครับโอ้ยห้างเทียกระสะดุดอยู่ละปู
ถ้าซื้อหลายมันสิบ่รวยจักเทื่อเด้อปู่อะ
ห้างเทียย่างไปย่างไปไปตำตัวลืมจำปู
โอ้ ซื้อหลายมาตำต่อมันบ่ดี
ครับผมโอ้บัดนี้
เฮาต้องสลาดเอา
ครับครับครับ
ปู่ชีพขาวงวดนี้สิไปกับเสี่ยวคือเก่าปู่อินตา
โอ
สิไปน้อนเฝ้าอยู่กองสลาก
ครับผมโอ้
จ้า
สิเอา
สาธุนี่แม่
โชคลาภมาให้ลูกให้หลาน
ครับ
คืองวดแปดสามลางน่ะปู่ให้
แม่น
ตรงๆเลยปู่บ่ให้ขาดงวดนี้
อืม ครับผม
ที่แก้มึงให้ลูกให้หลานได้มีโชคได้มีเงินมีทองในปีใหม่นี้ปีใหม่นี้ปู่ขออวยพรชัย
ครับ
ให้ลูกให้หลานรวยรวยรวยกันทุกคนทุกคนเด้อลูกหลานเด้อ
ครับสาธ
อื
ุ
มปู่ให้ไปแล้วนี่ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ลูก
ครับผม
บ่มีผาดผู้ใดสลาดจัดมันไปแต่แม่เนี่ย
อืม
ครับผม
สิให้ปู่ไปจับมือซื้อบ่
ครับผม <laughs> เอาพี่น้องปูสวนลำบากนี่
ศูนย์แล้วเด้อ เจ็บไปจับมือเสือบ่
โอ้ไปจับมือเสือ
ศูนย์น่ะตัวมันมีศูนย์
ครับผมโอ้ไม่ศูนย์หรอกโอ้ถ้าว่า
มันมีศูนย์เด้อ
แม่
ปูสวนนี่แม่เนาะ
มันมีศูนย์
มันมีศูนย์
ครับผม
ผู้ชายน้ำหยัง
น้ำหาน้ำหกปู
ห้าศูนย์
ครับผมโอ้ห้าศูนย์ เอาละครับ
บาดนี้ ลูกหลาน ให้พากันฝ่าวไปหาซื้อรางวัลใหญ่
ครับผม
งวดวันหนึ่งนั้นลูกหลาน มีโซ่มีไส้น้ำปูหลายคนอยู่เด้
อืม
ปูบอกลางสามเก่าเขาก็สลาดเอาสามหกนำ
ครับผมโอ้
เขาพากันได้หลายคนอยู่
แม่นอยู่คนถือไว้
เขารอท่าปูอยู่
ครับผม
งวดนี้ ปูให้ลูกให้หลานขับป่านนี้ไปฝ้าวพากันไปหาซื้อรางวัลใหญ่เด้อ มันสิหมดก่อน
ครับผม
มันให้ลูกให้หลาน ลำลำรวยๆคิดในทางสิ่งใดให้สำเร็จลุล่วง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้มีแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลมาเทมา
ครับผม
ให้มีอายุวันนะสุขะพละ สองห้าศูนย์
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
ครับสาธุสาธุ
ออกเป็นว่า
โอ้ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่
สองห้า
แม่นจ้ะคืองวดที่แปดสามที่ผ่านมาเพิ่นให้ล่างแปดสามแม่นบ่
ครับ
ตรงเป๊ะ
โอ้ตรงเป๊ะแปด
งวดนั้นแม่น
เลขเล่า
สามเนาะวันนั้นเนาะ
สามอีหลีเพิ่นให้ตรง
แม่นอ่า
วันนี้ก็สิตรงเป๊ะอีกสองหก
แม่นวันนี้ก็ตรงเป๊ะอีก
อ่าสองหกกับสองห้าศูนย์ อ่าปัดปัดจุด
อันนี้ อันนี้คือตัวเน้นจ้ะนี่อันอันนี้อันอันนี้ตัวอันนั้นตัวสำรองไว้ตัวกัน
ตัวสำรองไว้
โอ้
อันวงกลมนี่คือตัวเน้น
ตัว ตัวนี้มันตรงกับที่แม่ได้ไปผู้ชี้ทั่ว
ผู้ซีโต้เป็นให้เป็นหนึ่งค่ะหนึ่งหาศูนย์อันนี้เป็นสอง
โอ้หนึ่งห้าศูนย์เตรียมหนึ่ง
จ้าหลักร้อยก็ละโตแต่ว่าตรงกันหาศูนย์จ้ะ
ครับตัวกันห้าศูนย์เอาละพี่น้องเนี่ย
จ้า แต่ว่ามีหนึ่งเจ็ดกับสองศูนย์ของปูซีโต้ให้
ครับครับครับ
อันพิษพิษตัวนี้เป็นเจ็ดเก้าของเพิ่นสิเป็นสองศูนย์แต่ว่าอันนี้สิหลักร้อยสิเป็นหนึ่งหาศูนย์
ครับผม
กับหนึ่งเจ็ดกับสองศูนย์
ครับผมอืม
ปูซีโต้ให้